และในลำดับถัดไปจะเป็นการสาธิตมารยาทไทย จากตัวแทนนักเรียนทั้ง เก้า ตึกเรียน ซึ่งนับได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้เห็นถึงมารยาทอันงดงามของไทย รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ใช้การไหว้ การกราบ รวมถึงการทำความเคารพในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ตอนนี้ก็ขอเชิญตัวแทนจากทั้ง เก้า ตึกเรียน ขึ้นมาบนเวทีเพื่อสาธิตมารยาทไทยได้เลยนะคะ ขอเชิญค่ะ ท่าแรกจะเป็นการไหว้แบ่งออกเป็น สาม ระดับ การไหว้ระดับที่ หนึ่ง หรือการไหว้พระภิกษุ ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะ หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก ก้มศีรษะให้ขนานกับพื้น ค้อมหลังลงพอประมาณ
ชายยืนตรง ขอมตัวลงต่ำ พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ หญิงยืนตรง ย่อเข่าลงให้ต่ำ ถอยเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหลัง พร้อมก้มประนมมือไหว้
ไหว้ระดับที่หนึ่ง ปฏิบัติ ท่าถัดไป การไหว้ระดับที่สอง หรือการไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ประนมมือขึ้นให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว
ชายยืนตรง ขอมตัวลงเล็กน้อยกว่าการไหว้ระดับแรก พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ หญิงยืนตรง ถอยเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหลัง ย่อเข่าลงเล็กน้อยกว่าการไหว้ระดับแรก พร้อมก้มประนมมือขึ้นไหว้
ไหว้ระดับที่สอง ปฏิบัติ และการไหว้ระดับที่สาม หรือการไหว้บุคคลทั่วไป ประนมมือไหว้ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก
ชายยืนตรง ขอมตัวลงเล็กน้อยกว่าการไหว้ระดับที่สอง พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ หญิงยืนตรง ถอยเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหลัง ย่อเข่าลงเล็กน้อยกว่าการไหว้ระดับที่สอง พร้อมประนมมือขึ้นไหว้
ไหว้ระดับที่สาม ปฏิบัติ
ท่าที่สอง การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการแสดงความเคารพต่อบุคคลที่พึงเคารพนับถือสูงสุด คือพระ คำว่าเบญจางคประดิษฐ์ แปลว่า ตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้า
ท่าเตรียมของผู้ชายนั้นเรียกว่าท่าเทพบุตร ส่วนท่าเตรียมของผู้หญิงนั้นเรียกว่าท่าเทพธิดา จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ประนมมือขึ้นระหว่างอก ปลายนิ้วชี้เบนออกจากตัวพอประมาณ ไม่กางศอก พร้อมกับค้อมศีรษะลงเล็กน้อย จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้น นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดกลางหน้าผาก พร้อมกับค้อมศีรษะลง จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน โดยห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ชายศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่า ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิงศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าลงเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นี้จะกราบทั้งหมดสามครั้ง แล้วจบลงด้วยที่ท่าวันทา เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการกราบแล้วจึงปล่อยมือลง ดังนี้ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา ท่าสุดท้าย การทำความเคารพแบบพระราชนิยม ชาย โค้งคำนับโดยยืนตรง ขาชิด ปลายเท้าแยกพองาม มือทั้งสองข้างแนบลำตัว ค้อมตัวลงพอประมาณ พร้อมกับก้มศีรษะลง แล้วเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ตั้งลำตัวจนอยู่ในท่าตรง หญิง ถอนสายบัวโดยใช้เท้าข้างที่ถนัด ไปข้างหลังเล็กน้อย ย่อตัวลงช้าๆ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นประสานบนหน้าขาเหนือเข่า โดยใช้มือขวาทับมือซ้าย ค้อมตัวลงเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนตรง มือแนบข้างลำตัว ทำความเคารพแบบพระราชนิยม ปฏิบัติ การสาธิตมารยาทไทยก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณตัวแทนสาธิตมารยาทไทยจากทั้งเก้าตึกเรียนค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่ตัวแทนสาธิตมารยาทไทย ขอเชิญดรบุญยพงษ์โพธิวัฒนัทประธานในพิธีเป็นผู้มอบเกียรติบัตรแก่ตัวแทนสาธิตมารยาทไทยจากทั้งเก้าตึกเรียนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ตัวตัวแทนจากตึกหนึ่ง นางสาวทอปัดกิติวัฒน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสี่สิบแปด นายรัชดลนิบงคุณวัฒน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสี่สิบแปด
ตึกสอง ขออภัยครับ ตึกสอง นางสาววรินทร์รำไพชุ่มช่วง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องหนึ่งสี่หก นายภวมุขภวภูตานนท์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องหนึ่งห้าหก
ตึกสามหรือตึกขออภัยค่ะ ตึกสามหรือตึกแปดสิบเอ็ดปีนางสาวจินวราตั้งตระกูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสองสองสี่ นายภัทรพลนุกุลเอื้ออำรุงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสองสองสาม
ตึกศิลปะ นางสาวภาพัฒน์ศรีรอด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องเจ็ดสิบเอ็ด นายคณิสรแสนลา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องเจ็ดสิบสาม
ตึกเก้านางสาวปุญญนุชปานวัดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องเก้าสี่เจ็ด นายพนับ นายพลพัชระอาภานันทิกุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องเก้าสี่สอง
ตึก ห้าสิบห้า ปี นางสาวพันนาราสมสนอ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องหกหกสอง นายสุกิจไกรสริน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องหกหกห้า
ตึกหกสิบปี นางสาวนิชาพัฒน์ภวะภูตยานชัยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสามสี่สาม นายสรัญญพงษ์ชุตินันทกุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสามสี่สาม
ตึกคุณหญิงรังกันตารัตน์ นางสาวระดาแจ่มสุริยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องแปดสามห้า นายเศรษฐวุฒินภาพงศ์สุริยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องแปดสี่ห้า
และตึกเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาบรมราชินีนาถนางสาวเกล้ากมลลาสมบูรณ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสี่สามสอง นายพิชยธรศรีสาครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสี่สามเจ็ด
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานถ่ายรูปร่วมกับตัวแทนสาธิตมารยาทไทยจากทั้งเก้าตึกเรียนได้เลยครับ
สะดวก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 โอเคครับ ครับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สิทธิ์ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงพูดได้เลย พูดได้เลยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญลงแล้วพูดได้เลย
ถ่ายรูปแล้วก็เชิญลงแล้วครูขออนุญาตแป๊บเดียวนะพอดีรัฐมนตรีช่วยเกาหลี
ได้ได้
ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมสาธิตมารยาทไทย ขอเชิญประธานในพิธีรวมถึงตัวแทนจากแต่ละตึกเรียน ลงไปพักผ่อนได้ที่ด้านข้างเวทีเลยค่ะ ขอเชิญค่ะ
ขึ้นไปบนเวทีไหมครับ
ครูตรงนี้ก็ได้ คณะผู้บริหาร คุณครูและนักเรียน Triam Udom Student Committee ที่เคารพรักทุกท่านครับ โรงเรียน Triam Udom Student Committee ของเรานอกจากเรียนดีแล้วเราเก่งด้วยครับ เราส่งนักเรียนไปแข่งยังต่างประเทศหลายรายการ เราที่ผ่านมาเราส่งไปแข่งที่เกาหลีแล้วชนะเลิศ วันนี้นับเป็นโอกาสดีครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของประเทศเกาหลีใต้และทีมงานเนี่ยเดินทางมาดูผล สำฤทธิ์เดินทางมาชื่นชมความสำเร็จความเก่งของพวกเรา ขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีคิมยองกอนด้วยครับ Deputy Minister Give a big hand นอกจากนั้นทีมงานก็มากันนะครับเป็น Senior Deputy Director เลยครับยูซูมิน ขอบคุณครับอันนี้เป็นผลพวงความเก่งของพวกเราวันนั้นแสดงความสามารถให้เต็มที่เพราะเราเป็นพหุปัญญาอยู่แล้วขอบคุณครับเข้าสู่รายการต่อครับ
ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมสาธิตมารยาทไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมไทยที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าชาติต่างๆ ชาติต่างชาติใดๆนะคะ เมื่อเข้ามาที่ประเทศไทยก็ต้องชื่นชมในวัฒนธรรมการไหว้ การกราบ รวมถึงการทำความเคารพในรูปแบบต่างๆ ซึ่งถือได้ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ